สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง แม่ปุ๋ยทั้งสี่ชนิดที่ให้ธาตุอาหารไนโตรเจนนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบ ระหว่าง สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ กับ สามสิบศูนย์ศูนย์ ที่เราใส่ข้าวนะครับ ในช่วงรับรวงหรือว่าช่วงข้าวแตกกอนะครับ เรามาดู สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หรือยูเรียที่เราเรียกติดปากนะครับเนี่ยให้ไนโตรเจนในรูปของยูเรียนี่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่า หนึ่งในหนึ่งร้อยกิโลนี่ให้ไนโตรเจนแค่ สี่สิบหก กิโล ส่วนห้าส่วนที่ห้าสิบสี่กิโลเนี่ยเป็นสารตัวเติม ฟิลเลอร์ หรือเรียกว่าฟิลเลอร์ อาจจะเป็นพวก ธาตุอาหารที่ไม่มีคุณค่าทางอาหารเลย แต่ว่าใส่ให้มันครบหนึ่งร้อยกิโลนะครับนี่ แต่ถ้าในห้าสิบกิโลที่เราซื้อเนี่ยก็จะมีธาตุอาหารไนโตรเจนแค่ยี่สิบสามกิโล ส่วนนี้ยี่สิบเจ็ดกิโลก็เป็นแค่สารตัวเติม ส่วนศูนย์สองตัวนั้นคือ ไนโตรเอฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม ไม่มีนะครับ เดี๋ยวจึงมีแต่เฉพาะธาตุไนโตรเจน แล้วมาดู สามสิบศูนย์ศูนย์ ครับเนี่ย สามสิบศูนย์ศูนย์ นี่ให้ไนโตรเจนในรูป ยูเรียแอมโมเนียไนเตรต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เหมือนเหมือนกันครับนี่ ในร้อยกิโลจะได้ไนโตรเจนแค่สามสิบกิโล ส่วนห้าสิบกิโลจะได้ไนโตรเจนแค่สิบห้ากิโล แต่บางบริษัทหรือบางตัวนี่จะมีธาตุอาหารเสริมมาด้วย อาจจะเป็นแคลเซียม หรือพวกกำมะถัน แต่บางตัวก็ไม่มี ทีนี้เราจะมาดู สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ สิบห้าศูนย์ศูนย์ นี่ให้ไนโตรเจนในรูปไนเตรต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แคลเซียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเขาเรียกว่าแคลเซียมไนเตรตนะครับนี่ สิบห้า แคลเซียมไนเตรต สิบห้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ จะแบ่งออกเป็นสองชนิด ชนิดแรกคือเม็ดสีขาวละลายน้ำได้เร็ว ชนิดสองก็คือ เป็นสีเหลือง ส่วนสีขาวนะ ส่วนมากจะทำนำไปเป็นปุ๋ย เอ บี ตัวนี้ก็จะ มีแคลเซียมอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีไนโตรเจนแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในร้อยกิโลก็มีไนโตรเจนแค่ สิบห้า กิโล ห้าสิบ กิโล ก็มีไนโตรเจนแค่ เจ็ดจุด เจ็ดจุดห้า กิโลนะครับ มาดู ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับนี่ ให้ไนโตรเจนในรูปแอมโมเนีย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ มีกำมะถัน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ ในร้อยกิโลก็มีไนโตรเจน ยี่สิบเอ็ด กิโล แต่ ห้าสิบ กิโลนี่มีไนโตรเจนแค่ สิบจุดห้า กิโลนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นธาตุ ที่ให้อาหารหลักคือไนโตรเจน ให้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีธาตุอาหารรองในบางตัว ดังนั้นนี่ จึงเลือก อยากให้เกษตรกรนี่เลือกใช้ให้เหมาะสมกับพืชนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู จะมาคำนวณเรื่อง ปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ กับ สามสิบศูนย์ศูนย์ ตัวไหนจะคุ้มกว่ากันนะครับเนี่ยซึ่งผมก็ใช้ สามสิบศูนย์ศูนย์ อยู่ ซึ่งจริงๆอยากให้เกษตรกรเปรียบเทียบอย่างนี้ครับ สี่สิบหก สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ จะให้ธาตุอาหาร สี่สิบหก กิโล อันนี้ในร้อยกิโลนะครับ ส่วน สามสิบศูนย์ศูนย์ นี่ร้อยกิโลจะได้สะได้ธาตุอาหาร สามสิบ กิโล ทีนี้เรามาดูราคาครับ ยูเรียตอนนี้กระสอบละเก้าร้อย สามสิบศูนย์ศูนย์ น่าจะเจ็ดร้อยกว่าบาท ทีนี้เรามาคำนวณเป็น เป็นต่อกิโลครับ ว่าหนึ่งกิโล ยูเรียจะจะได้เท่าไหร่ ผมคำนวณมาได้ก็คือ หนึ่งกิโล กิโลละสามสิบเก้าบาท สามสิบเก้าจุดหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ค่ากระสอบละเก้าร้อยนะครับ ส่วน สามสิบศูนย์ศูนย์ นี่ กระสอบละเจ็ดร้อยกว่าบาท คำนวณมาก็กิโลละห้าสิบกว่าบาท ห้าสิบบาท ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถามว่าตัวไหนแพงกว่ากัน จริงๆอ่ะ ถ้าคิดเป็นเป็นกระสอบจริงๆอ่ะดูมองเผินๆถ้าเราไปซื้อน่ะเรามองอยู่แล้วว่า สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ มันแพงกว่าอยู่แล้ว ในน้ำหนักเท่ากันนะครับนี่ มันแพงอยู่กว่าสองร้อยบาท แต่ท่านมองในธาตุอาหาร ถ้าสมมติว่าท่านจะ สมมติว่าท่านจะใช้ สามสิบศูนย์ศูนย์ นี่ให้เท่ากับยูเรีย ท่านก็ต้องใช้เพิ่ม เป็นอีกประมาณถ้าหนึ่งกิโลก็ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม กิโล ถ้าเป็นกระสอบก็จะเพิ่มมาเป็นอีกกระสอบ หมายความว่าท่านจะต้องใช้ธาตุอาหารเพิ่ม แต่ถ้าท่านใช้แค่สามสิบกิ สาม สามสิบกิโลอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เท่ายูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ อันนี้ก็เป็นคำนวณมาคร่าวๆ ก็อยากฝากเกษตรกรให้คิด ว่าคุ้มไหมช่วงนี้ปุ๋ยแพงครับ